รานิส จากอิสราเอลนะครับ27 กับ 22 ครับห่างกัน5ไป2ชั้นเลยครับ
แม่คู่นี้น่าจะสนุกนะครับประเภทเดินเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งฟ้าประจักษ์แล้วก็แม็กซิม แม่จะกระโดดเข่าลอยยังไม่มีจังหวะครับ แม่จับทางยากครับฟ้าประจักษ์แกจะมายังไงครับ
แม่กระโดดหยงเหยงหยงเหยงครับ จะเอาอะไรก็ต้องเอาสักอย่างครับแม่อย่าคิดไปตอนตัดสินใจตรงกลางอากาศครับมันจะตัดสินใจไม่ถูกครับ คิดก่อนออกอาวุธครับ แม็กซิมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่มีกลัวไม่มีตกใจครับรูปร่างแกหนาเตอะเลยครับดูครับมัดกล้ามโครงสร้าง นี่ครับหล่นเลยครับอ้าวกรรมการจะให้โอกาส แม่ประมาทไปหรือเปล่ามีเสียงตะโกนอย่าประมาทอย่าประมาทนะครับ
ยังไงครับ
ทำเป็นเล่นเอ้
โอ ย้ก้านคอ
ย ทำเป็นเล่นนี่นะครับทำเป็นเล่นครับ
แม่งงเงินก้อนแก้นไปมาครั้บ
โอ ทำเป็นเหนือชั้นครับที่ไหนได้ครับโดนครับนี่ครับนี่ครับเล่นเกินไปครับฟ้าประจักษ์
อ้าวโดนอีกแล้ว
แตกด้วยหรือเปล่าครับนะครับ เหมือนมีเลือดมาแล้วนะครับ โอ้โห แม่จะโชว์เหนือครับที่ไหนได้โดนซะก่อนครับ นี่แหละครับแล้วดูแม็กซิมนะครับ
อ้าวโดนอีกแล้วครับถีบหน้า
โอ้ยโยกไปโยกมาเหมือน เรือโดนคลื่นพายุแล้วครับตอนนี้
โอ้ไปประมาทนะครับแต่ว่าแม็กซิมานิสนี่ไม่เล่นด้วยครับ
นี่แหละครับ
แตกนะครับแม่
ยังไม่ได้นับยังไม่ได้ทำอะไรคู่ต่อสู้ดิไปกระโดดเล่น เสียพลังงานเปลืองพลังงานครับ นี่ครับเป็นบทเรียนครับจะโชว์เหนือครับ
เดินเบียดเข้ามาครับหมัด 1-2 โอ้ต้องประคองตัวไปก่อนแล้วครับฟ้าประจักษ์ครับ
โอ้แล้วดูครับถีบหน้าถีบปาก มึนงงนะครับโดนเข้ากระโดงคางลูกถีบนี่
มาแข้งซ้ายเริ่มจะมาแล้วครับ โอ้แต่ว่าต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะครับ
แล้วดูครับ แล้วดูครับถีบเป็นยับเลยครับถีบเข้าหน้าถีบเข้ากระโดงคางถีบเข้าปาก เลือดก็ไหลลินลงมาแล้วนะครับ ผ่านสีคิ้วมาแล้วถึงสันจมูกแล้วครับตอนนี้โอ้ย โดนตีนนี่ครับเข้าหน้าอีกแล้วเอา
โอ้โหต้องจ่ายราคาแพงเลยครับ บาดแผลของฟ้าประจักษ์ครับ ยังคงเดินไม่เลิกนะครับแม็กซิมรานิส โดยเฉพาะลูกเตะขวาครับ ฟ้าประจักษ์สันติมวยไทยยิมกับแม็กซิมรานิสครับ แม่น่าจะต้องเริ่ม ขยันขันแข็งขึ้นมาหน่อยครับฟ้าประจักษ์ครับเนี่ยครับเตะก็เตะได้ทำก็ทำได้นะครับ หลุดครับเจอแข้งซ้าย
แม่แต่ว่าปัญหาคือแม็กซิมโดนแล้วเฉยๆไม่สะเทือนนะครับดูครับ โดนตีนซ้ายเดินเบียดเข้าหาครับนี่ครับคอยบังคอยโต้เอา
ต้องกลับมาให้เร็วที่สุดเลยครับฟ้าประจักษ์ครับ
ฝั่งตรงข้ามตัวเองนั้นโดนแล้วโยกเยกโยบยาบนะครับ
เกี่ยวไว้นะครับคืนด้วยซ้ายเข่าซ้าย ยังควบเข้าหาไม่หยุดครับแม็กซิมบรานิส เกี่ยวไว้คืนด้วยหมัด แล้วมาแบบไม่รีบร้อนเลยครับแม็กซิมบรานิสครับค่อยๆดู รัวกระปั้นเข้าไป ไปก็ยังติดการอยู่ครับ โอ้โหก็ต้องบอกว่าเจ็บนะครับวันนี้ครับฟ้าประจักษ์
ไปโดนแบบไม่น่าโดนครับเอาครับ นี่ครับเป็นบทเรียนนะครับ แล้วดูครับเตะซ้ายไปแต่ละทีนี่แม็กซิมโดนก็ ไม่สะดุ้งสะเทือนเลยครับ นี่ครับการลดน้ำหนักการคุมน้ำหนักชาวต่างชาตินี่เขามีระเบียบวินัยครับ ไม่มาลด5วัน3วัน7วันสุดท้ายครับคุมมาเป็นเดือนนะครับ ไม่ต้องถามครับไม่ต้องแปลกใจทำไมชาวต่างชาติตัวใหญ่ครับ ชั่งน้ำหนักนั้นเท่ากันนะครับล่วงหน้า1วันอีกต่างหากครับ ฟื้นเร็วครับแม่ต้องเบรกเลยครับต้องเบรกครับ
โอ้โห
ไปต่อได้ดูแล้วไม่น่าเยอะครับ
เลือดก็ยิ้มมาเรื่อยๆเลยครับฟ้าประจักษ์
แต่ค่อยๆขยายเส้นทางครับบาดแผลเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นครับ
ไปดูกันต่อ
เพราะว่าโดนหมัดบ้างโดนศอกบ้างมันก็ปริไปเรื่อยเลยครับ เหมือนกระจกหน้าระกระจกหน้ารถโอ้ถีบหน้าอีกแล้วครับ ร้าวก็ค่อยๆตะเข็บไหลไปเรื่อยๆครับ
แม่อาวุธต้องหนักหน่วงนะครับ
ไม่มีน้ำหนักเลยครับ ถ้าตามสายตาเนี่ยบอกออกไปไม่มีน้ำหนักเลยครับอาวุธของฟ้าประจักษ์
ก็มันสร้างความบอบช้ำให้กับคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยครับ และอย่างนี้แม็กซิมบานิสนี่ก็ยิงได้ใจครับ ดูครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งเข่า อาวุธออกได้ไหลลื่นครับถีบหน้าอีกต่างหาก ตามเข้าไปแล้วครับหมัด 1-2 โอ้ต้องหาจุดตัดจุดเปลี่ยนโดยด่วนเลยครับ สำหรับฟ้าประจักษ์ เดินเบียดเข้าหาก่อนเลยครับแม็กซิมบรานิส หมัด 1-2 โอ้โดนอะไรนี้ก็โอนเอ็นอ่อนนอกอ่อนในไปอยู่หมดเลยนะครับตอนนี้ ทำให้แม็กซิมบรานิสนี่ดูคึกคักกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเลยครับ พยายามสู้ด้วยหมัด แม่แต่สวนแล้วก็ยังไม่แม่นเลยครับ นี่ครับ แม็กซิมนี่แม่นกว่าเยอะ เรื่องของทักษะการใช้หมัดครับ
โอ้โหดูครับมาทุกทิศเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างครับแม่ มองพี่เลี้ยงครับฟ้าประจักษ์เอาไงดีครับลูกพี่ อาวุธออกไปในเตะเขาไม่สะเทือนซางเลยครับ แม่โดนเข้ากกหูทีเดียวในพลังงานมันหายหมดครับฟ้าประจักษ์ ดูครับเตะแบบแม่ยกไปแปะยกไปแปะครับ
เดินเข้าหาก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธนี่ไม่แม่นนะครับฟ้าประจักษ์ เดี๋ยวเลือดก็ไหลมาเรื่อยๆ ปากคอนี่โอ้โหสีแดงนะครับ ไม่ได้ทาน้ำยาอุทัยนะครับเลือดทั้งนั้นแหละครับแบบนี้ แม็กซิมนี่ก็บุกจนเหนื่อยแล้วครับ จิ้มซ้าย เอามาเลยครับหมัดโอ้ยมาเป็นพายุเลยครับหมัดของแม็กซิมบรานิส โอ้โหรับเละครับวันนี้ครับ
โดนเยอะมากครับแต่ว่าหัวใจสู้นะครับ แม่ช้ำแตกบวมปูดไปหมดแล้วครับ แม็กซิมก็สะสมทรัพย์ไปเรื่อยครับดูครับ นี่ครับเตะหลังเท้าแปะแปะแปะเข้าไปครับ ยืนด้วยหัวใจครับยืนด้วยท่าทรหดครับ ยืนด้วยกระดูกมวยครับ แม่คะแนนนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วหายห่วงครับสภาพคนละทรงเลยนะครับ
โอ้หน้าตาบวมปูดไปหมดเลยครับ
พรุ่งนี้เช้าก็ พลาสเตอร์แว่นดำแล้วครับต้องสวมไว้ก่อนครับ
โอ้ยเต็มหน้าครับหมัดของแม็กซิม แล้วเลือดมันดูแล้วตำแหน่งมันก็ไหลมาตรงบริเวณร่องตาแล้วครับมันเลยทำให้เสียสมาธิครับ แม็กซิมเองก็ไม่อยากจะทำแล้วนะครับ และเป็นแม็กซิมบรานิสจากอิสราเอลครับ เอาชนะคะแนนฟ้าประจักษ์สันติมวยไทยยิมไปได้